20ผู้ใหญ่50ลด30 บาทจ้า Go to ดอยอินทนนท์ สวยมาก <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แม่กลางหลวงฮิลนะคะ ก็เป็นรีสอร์ทนะคะ ที่อยู่ เข้ามาในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ แล้วก็จะอยู่ห่างจากกิ่วแม่ปานประมาณเกือบ20 กิโลนะคะ วันนี้เป็นคืนที่2แล้วนะคะ ที่เรามาเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เลือกพักที่นี่นะคะ ตอนนี้ เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะเพิ่งถึงที่พัก บรรยากาศสวยมากนะคะ ชิลๆเดี๋ยวเราจะลองไปดู ห้องนะคะ ที่เราจองเอาไว้นะคะ บ้านกลางนานะคะ รีวิวให้ดูค่ะ บ้านกลางนา มาแล้ว คือที่พักเต็มหรอ ปล่อยไปแล้วไง ใช่ไหม ใช่ ตามในรูป คิดว่าจะเหรอ คิดว่าจะมีเหรอ อันนี้นะคะ เป็นบ้านหลังที่เราจองเอาไว้นะคะ ในรูปมันจะเขียวชอุ่มเลยนะคะ <laughs> พอแล้วข้าวตั้งท้องนะคะ แต่ตอนนี้มาหน้านี้ก็ เป็นแบบนี้ค่ะ สีทองอร่าม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีแป้ง
มีแป้งอยู่ <laughs> ห้องน้ำธรรมดามีน้ำอุ่นไหมคะ
นี่
มีน้ำอุ่น โอเค มีพัดลมนะคะ นี่ห้องเรานะคะ ราคา 1,600 บาทนะคะ
ก็ดีก็ดี
1,600 บาทค่ะ ถูกใจคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ ชอบชิล
นี่เดี๋ยวเธอก็ลงไปถ่ายรูปตรงเนี้ย
โอ้สวยสวยสวย ไม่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 
คันนา
ไม่ไม่ นี่ไง สะพานลำธารนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนติดริมลำธารนะคะ หนาวอ่ะ กลางคืนน่าจะสวยอะค่ะไฟ สวยไหมป๊า
ด้านหลังก็
โอ้20 บาท
โอ้
เล็กที่ไหนเราเจอมุมหมเนี่ย
ห้องหลักพันวิวหลักล้านอีกแล้วนะคะ สวยอ่ะ ชอบอ่ะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้คิดว่า20ต้นๆนะคะ 5 โมงเย็นตอนนี้ แม่กลางหลวงฮิว ตอนนี้เหมือนเราตอนนี้เราอยู่ในหุบเขานะคะ ก่อนกลับนะคะ เราก็มานั่งให้อาหารปลานะคะ ของทางรีสอร์ทนะคะ แม่กลางหลวงฮิล ปลาเขาจะเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็ อย่ากระปุกไปนะคะ ถุงละ20 บาท น้องๆมาให้อาหารปลากัน
น้ำมันไหลไปฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
น้ำมันไหม
เห็นไหม
หนาว ตรงนี้นะคะจะเป็นลำธารนะคะ ของทางรีสอร์ทแม่กลางหลวงฮิลนะคะ เราก็เลยเดินลงมาดูนะคะ มาเจอตรงนี้หูน้ำสวยมากเลยนะคะ แล้วใสด้วย เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่ามันลงเล่นได้หรือเปล่า ฟ้าลงมาแล้วจ้า น้ำใสมากเลยอะค่ะ ฟ้าต้องลงไปตรงนี้
ไม่มีปลาปะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เราจะไปขึ้นรถไฟนะคะ รอบ 5 โมงเย็น ก็ขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพกันแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามคลิปเรานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ กับคลิปที่เราเก็บภาพบรรยากาศ ท่องเที่ยวมาให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้โห นี่เขาก็จอดถ่ายรูปกันแล้วนะเนี่ย โอ้โหป้า โคตรสวยเลยอะ สุดยอด ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ขุนวาง บ้านขุนวางนะคะ ก็จะเป็นโซนที่มีดอกซากุระนะคะ บานเยอะๆเลย ช่วงนี้นะคะ ช่วงมกราเนี่ยกำลังเริ่มบานแล้วค่ะ ซากุระ เพื่อนๆดูเขา สวยมากค่ะบอกเลย ใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็ลองไปมาถ่ายรูปได้นะคะ